สังคมไง เด็กม.2ไม่มีเรียนอะไรเลย ฉันเด็กปตรี ไปไหนอ่ะพี่ไปไหนอ่ะกลัวขนาดนั้น
เนี่ย
อยู่ไหนยังไม่ได้พูดเลย
พวกเนี้ยไม่เคยเดินเอ้ยเรียนศาสนา
สวัสดีครับ
เดินสายกลางเนี่ย
ผู้คนผู้ชมทางบ้านตอนนี้เราพา เด็กๆน้องๆ
ไปไหนคะ
มาเดินเที่ยวชมสะพานแม่น้ำแควแม่น้ำแคว นะ ตอนนี้ใช้เวลาในการเดินทางจากที่พักมานี้ก็ประมาณ10 กว่ากิโลนะครับ อันนี้ร้อนดำตัวเมี่ยมหมดแล้วแต่ละคน เห็นไหมถอดเสื้อแล้ว นี่บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศ น้ำแคว นี่ฮะ ฟุตซอล สมุทรปราการ บรรยากาศสวยๆ
โอ้ยครูเดี๋ยวก็ตำกัน
เที่ยงเที่ยง เราพาท่านมาเยี่ยมเยียน
เที่ยงตรงเลยมั้ง
ยุคประวัติศาสตร์
เที่ยงตรงเลยมั้ง
สะพานแม่น้ำแควไทยญี่ปุ่น
ใช่ไหมจ๊ะแม่รองเท้า
มหาสงครามเอเชียบูรพา เจอคนสวยๆแล้วก็ถ่ายเก็บไว้ นี่ นี่โอ้โหนี่มาอย่างกับผีเสื้อ
ทีมแต่ละทีม
โอ้ข้างหน้าน่าจะเป็นพวกอินเดีย ผ่านแห่งนี้มีเรื่องราวมากมาย หลายหลายชีวิต ต้องมาพบผ่านจากไป มหาสงครามเอเชียบูรพา แสนยิ่งใหญ่ พาผมพิบัติเหลือเกิน ระเบิดตูมตาม ผ่านมาลายสิ้น หมดสิ้นทุกอย่าง ชีวิตจากไป จากไกลไม่มีหวนมา
นั่งอีกนิดนึง
จากไปไม่ไกลหรอกนะ
เออเดี๋ยวอีกนิดนึงเอาไม้มาให้
นี่คือสะพานแม่น้ำแคว
แคว
หลายชีวิตมวยมาลายณจุดตรงนี้